สวัสดีจ้า มาพบกันอีกแล้วค่ะพี่น้องรอบบ่ายค่ะยายสิพามาเฮ็ดพะแนงหมูค่ะ พะแนงหมูนี่คือเครื่องพริกแกงยายใส่ยี่ห้อนี่ค่ะ <laughs> ผงสำเร็จค่ะพี่น้องผงสำเร็จพะแนงหมู นะคะ เครื่องปรุงก็มีนะคะ พริกแกงสำเร็จ แล้วก็มีเนื้อหมูค่ะพี่น้องแล้วก็ มีมะเขือพวงนะคะ นี่ค่ะ พริก ไว้ตกแต่งแล้วก็มีใบมะกรูดอยู่ข้างใต้ค่ะ ขาดบ่ได้ก็คือ พระเอกของเฮาค่ะกะทิ นี่ค่ะกะทิ แล้วก็น้ำตาลค่ะพี่น้องนี่น้ำตาลนี่ยายตั้งหม้อไว้แล้วเด้อค่ะนี่ ยายตั้งหม้อไว้แล้วเดือดเดือดแล้วยายสิเอาพริกแกงลงไปค่ะ พริกแกงลงไป แล้วยายก็สิคนเดี๋ยวนะคะนี่นี่ยายสิเอาพริกแกงลงไปนะคะ เดี๋ยวยายสิคนค่ะพี่น้อง คนคนไปเรื่อยๆค่ะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะหาหาแนวคนก่อนไหม <laughs> อุปกรณ์ก็พร้อมกับพี่น้องอุปกรณ์ก็พร้อม นี่ค่ะ คนให้พริกแกงมันแตกๆก่อนนะจ๊ะ เห็ดพะแนงหมูค่ะมื้อนี้ ต้องคนให้มันแตกๆก่อน ใส่พริกแกงสำเร็จรูปค่ะพี่น้องแซ่บคือเก่าค่ะ เนี่ยเฮาบ่มีฝีมือการทำแกงเนาะ ยายใส่กะทิลงไปแล้วค่ะรอบหนึ่งนี่แล้วยายก็เล่นให้หม้อเดือดแล้วยายสิคนคนให้พริกแกงมันแตกค่ะพี่น้อง พริกแกงมันแตกๆนะจ๊ะคนให้มันแตกๆ ใส่สำเร็จ เพราะว่าเฮา ตำบ่เป็น แม่นบ่คะ <laughs> แล้วก็สิล้างถุงมันใส่พร้อมนะพี่น้องนี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยายขออันเอาอันเนื้อมันลงอีกก่อน พริกแกงสำเร็จเฮา นี่จ้ะอยู่ในอยู่ในถุงนี่แหละ แซ่บคือเก่าแม่นบ่ ปรุงรสก็บ่มีอีหยังหรอกค่ะ เอาใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเดี๋ยวยายสิใส่น้ำตาลปี๊บลงไปก่อนเนาะ นี่ค่ะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปก่อน ให้มันละลายเองนะคะ คนไปเรื่อยๆแต่เราอยากได้หวาน กว่านี้เราก็เติมลงไปอีกค่ะแต่ว่ายายต้องชิมรสเบิ่งก่อนนะคะเดี๋ยวคนๆให้มันแตกๆก่อนน้ำตาลให้มันแตกก่อนค่ะ นั่นสีงามเลยเด้ค่ะพี่น้อง สีงามแล้วสีงามแล้วเดี๋ยวยายสิเอาหมูลงไปบัด รอให้น้ำตาลน้ำตาลใกล้ละลายยัง น้ำตาลใกล้ละลายแล้วล่ะค่ะ นี่ คนให้มันแตกๆก่อน แล้วมันก็สิละลายไปเรื่อยๆนะจ๊ะ นี่นะคะ เดี๋ยวยายสิเอาหมูเติมลงไป หมูเติมลงไปก่อนนะจ๊ะโอ้ แกงใส่เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อหยังก็ได้ค่ะ เคี่ยวเคี่ยวกะทิต่อไป เคี่ยวให้มันอันนี้ เป็นตาแสบบ่คะพี่น้องเป็นตาแตกมันแล้วแตกมันแล้ว นี่แหละค่ะยายเฮ็ดแนวนี่แหละสูตรยายได้นี่ พะแนงหมูของยายหนู เสียดายเสียดายพริกมันอยู่ในอัน ซอน เสียดายพริกมันอยู่ในซอน เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะถ้าน้ำมันนั่น ข้นเกินไปยายก็สิเติมน้ำกะทิลงไปอีกค่ะ พะแนงหมูยายหนูนะคะ จะแซ่บบ่คะพี่น้อง น่ากินบ่คะ นี่นะคะยายก็สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เดี๋ยวจังไดจังมาติดตามค่ะหลังจากเขาเติมเครื่องเติมยังลงไปเรียบร้อยแล้วเนาะเขาก็เคี่ยวเข้าไปด้วยค่ะเคี่ยวให้มันเหลือน้ำนิดนึงเนาะค่ะให้มันแบบเข้มข้นยายสิเฮ็ดแบบเข้มข้นนิดนึงค่ะ นี่เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ซิมเบิ่งแล้วค่ะแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องรสชาติแซ่บอีหลีออลอ บ่ได้ย่องเจ้าของค่ะ <laughs> คุณเบิ่งแต่สีอร่อยพี่น้องเอ้ยแซ่บซำใดพะแนงหมูยายพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ นี่พะแนงหมูยายเบิ่งโลดค่ะแค่สีนี่ก็ ยั่วพอแห้งแล้วเด้อค่ะแซ่บค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บค่ะซิมเรียบร้อย เดี๋ยวยายก็สิเติมอันนี้ลงไป สุดท้ายยายก็สิเติมใบมะกรูดลงไปนะคะเดี๋ยวยายเคี่ยวให้มะเขือพวงสุกนิดนึงก่อนค่ะ มะเขือพวงสุกนิดนึงก่อนเนาะค่ะคุณนะโอ้ยพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่คะ พะแนงหมูค่ะมื้อนี้พะแนงหมู เมนูของยาย ใช้ พริกสำเร็จรูปค่ะพี่น้องตาโลโบนะคะแซ่บหลายค่ะ ใครอยาก แซ่บหลายแซ่บหน่อยก็ปรุงตามใจชอบค่ะพี่น้องนี่คุณนาเป็นตาแซ่บบ่คะเดี๋ยวเบิ่งสีเนาะ ยายก็เฮ็ดกับข้าวพอได้กินอยู่เด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดขายคือสิบ่มีผู้ใดกินดอกเนาะ <laughs> นี่ล่ะค่ะเฮ็ดกับข้าวกินแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายจะโรยพริกแล้วก็ใบมะกรูดลงไปนะคะ นี่ค่ะเพื่อความงามความแซ่บของเพิ่นค่ะพี่น้องโอ้ยเอาละบะเอาละค่ะพี่น้อง นี่ละค่ะพะแนงหมูยายหนูจ้า มาค่ะมื้อนี้มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออาหาร ตอนแลงๆเฮายายเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ค่ะพะแนงหมูกับยายหนูจ้า Channel กับพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ คลิปนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามเด้อค่ะเดี๋ยวบ้านใดเนาะ เอฟ ซี คนใดที่ยายบ่ได้แวะไปยามไปถามไปข่าวเดี๋ยวยายสิทยอยไปเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาต้องไปซ่าๆค่ะพี่น้อง ทรัพย์สมบัติเฮาจังสิอยู่นะคะถ้าไปไวมาไวทรัพย์สมบัติหายเบิดค่ะพี่น้อง อืมของยายนี่ลดลงลดลงเรื่อยๆแล้วค่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยค่ะสวัสดีค่ะ